รถบริการติดตั้งรางน้ำรองน้ำฝนมาแล้วครับ เกียร์เด้อครับ เกียร์เด้อ คุต่อคุ ตาต่อตา ศอกต่อศอก เกียร์เข้มๆ มาแล้ว
พริกแห้งหอมแดงกระเทียมมาแล้วค่ะ 3 โล 100 4 โล 100 ไผมีโทรศัพท์ฮ้างโทรศัพท์เพ เอามาแลกไข่ไก่ก็ได้เด้อค่ะ
รับย้ายโอ่งขนโอ่งไปไว้ไฮ่ไว้นา ย้ายออกจากหม่องจืนหม่องหึม บริการย้ายโอ่งมาแล้วครับ
เตาฮาดเตาซิ่งมาแล้วครับพี่น้อง เตาประหยัดฟืนประหยัดถ่าน เตาฮาดเตาซิ่ง จีบซาลาเปามาแล้วครับ ท่านที่อยู่ด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวา ต้องการขนมจีบซาลาเปาอร่อยอร่อย ควักมือโบกกวักมือเรียกกันได้เลยครับ
ดูดขี้เด้อ ดูดขี้ ส้วมเต็มส้วมซึม ส้วมฮั่วมาดูดขี้เด้อ ดูดขี้